สวัสดีครับ ผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlCAL ครับ วัดวังบัวทองครับ มื้อแลงนี้พี่น้องอย่าลืมมากันหลายๆ ครับ อย่าลืมมากันหลายๆ พี่น้อง มาม่วนมาสนุกสนานนำกันครับ มื้อแลงนี้ โอ้ บรรยากาศดีเหลือเกินครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้เบาๆ <laughs> บัดว่าละฤดูกาลฝนแล้วพี่น้อง ก็มีแหน่แต่ว่าสถานที่แห้งดีอยู่ครับ สถานที่แห้ง อันนี้เป็นหม่องเพิ่นจัดงานครับ หม่องเพิ่นจัดงาน เนี่ยครับ บุญอีหยังเพิ่นน้อนี่เนาะ ป๊าด เครื่องเสียง บรรยากาศ บรรยากาศในสถานที่ครับ ทางพี้เขาเจ้ากำลังจัดเตรียมพิธีอิหยังน้อนี่เนาะ ฉลองพัดยศบ่เนี่ย ยังบ่ทันได้รู้ว่าเพิ่นเป็นงานอิหยังกัน
เอาข้าวหวานอย่างเดียว
อ้าว คุณพ่อ อันนี้เป็นงานอะไรครับเนี่ย
ไหนครับ
อันนี้เป็นงานอะไรครับ
งานเดียวกันนี่ครับ วัดนี้วัดเดียวกัน
ไม่ หมายถึงว่าเป็นงาน
งานประจำปีครับ
อ๋อ งานประจำปี
ครับ
ครับ
น้ำข้าวหวานน้ำแก้วหนึ่ง
เป็นงานประจำปีครับพี่น้อง นึกว่าเพิ่นฉลองพัดยศ อำเภอวังบัวทองครับ โอ้ วัดวังบัวทอง อำเภอกบินทร์บุรี บรรยากาศพ่อค้าแม่ขายเพิ่นวางเต็นท์ไว้ อันนี้น่าจะเป็นสอยดาวครับ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสอยดาว โอ้ ผ้าห่ม ของรางวัล พัดลม ป๊าด พัดลมมาหลายแท้ ป๊าด พัดลมแหม เยอะเลยรางวัล พัดลม หม้อ กระติกน้ำ ป๊าด จักรยานก็มี โอ้ รางวัลใหญ่ๆ สิหลายอยู่เด้เนี่ย สิมาลองเบิ่งอยู่ดอก หาได้พัดลม สีส้มงามแท้วะ จักรยาน พัดลม หมอนข้าง กระติกน้ำ หม้อ ปาด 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 พุ้นน่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ทางหลังอีกเพียบเลย หม้อหุงข้าว หม้อ เครื่องทำน้ำร้อน เครื่องทำน้ำ โอ้ หลาย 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 ป๊าด หม้อหุงข้าวปิกนิกน้อยๆ แน่ๆ หม้อไฟฟ้า โอ้ หลายครับ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด พุ้น เวทีหมอลำอาจสิตั้งพี้ก็ได้ ฝั่งพี้ละคือ คิดว่า เพราะมันแห้งดีไหม เพราะรถเวทีเขาจอดพุ้น ทางนี้แม่นหยังบัดนี้ ทางนี้แม่นเครื่องจักสาน ปาด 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 โอ้ เงินติดตัวบ่นำบ่วะ โอ้ย บ่ได้เงินบ่ติดตัวเลยตัวนี้ ทางนี้จะเป็นเครื่องจักสาน คือทางบ้านเฮาอยู่พี่น้อง วันนี้อะไร 190
ไปไหน โอ้ยน้ำท่วมบ้านแน่
อุ้ย อ่อนๆ เนาะ โชว์ประดับ
ไปไหนล่ะ ฮะ เอาไปไหนล่ะ มาคุยก่อนมา เดี๋ยววิ่งแห่แห่แห่เถอะ เร็ว
น้ำท่วมจมูกแล้วนี่
น้ำท่วมดังหน่อยๆ แน่ เย็นๆ คุยกับตา คุยกับตาก็ได้ เอามาคุยกับยายก็ได้ อ่ะ ตา
ผมก็บ่ใส่ปีก
อย่าตีมัน ไม่อะไร น้ำท่วมจมูกเนี่ย ฮะ เออ ผ่านแล้ว เออ <laughs> น้ำท่วมจมูกกินยัง เดี๋ยวมันมีการ์ด
บรรยากาศร้านค้าร้านขายครับ เพิ่นสิให้ตั้งเวทีทางไหนเนาะนี่ บรรยากาศครับ ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ โอ้ สุดยอด ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม